เฮ้ย อะไรวะ นี่ไง คลิปนี้ Hello สวัสดีครับ ผม OverRed วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับแบบ skyblock โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าเมนูนะ ก็เครดิตก็น่าจะเป็นเกมซีอันนี้ครับผมลิงก์ เดี๋ยวผมแปะไว้ ใต้ล่างคำอธิบายนั่นแหละ ไปเริ่มกันเลยครับผม อันนี้เขาก็จะเลือกโหมดมาให้แล้วนะ ก็เป็นโหมด normal หรือปกตินั่นแหละ ก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า อ๋อ มีหลายเกาะเลย มีหลายเกาะอยู่ มาเริ่มขุดกันเลยดีกว่า โอเคครับผม อย่างแรกมันก็ต้องขุดไม้กันก่อน นี่เราต้องรีบคราฟแล้วล่ะ รีบคราฟเลย โอเค ขุดกันเลยดีกว่า เฮ้ย อะไรวะ อ้าว อะไรวะ ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย What the fuck ดู ผมมันเป็นไรด้วย อย่างเถื่อนเลย กดอะไรก็ไม่ได้แล้ว
2 hours later.
โอเคครับผม เราต้องมีตัวช่วยแล้วล่ะ นั่นก็คือ ที่ปรึกษาประจำถิ่นเรานะ K T Y S C H มา นี่ไง คลิปนี้ ก็นะครับ นี่ ของข้อความ นี่ แป๊บเดียว นี่ไง ผมก็ไปเม้นเยอะมาก เม้นเยอะ โอเค ดูสิครับว่าเขาจะตอบยังไง ก็ต้องรอกันต่อไป อ๋อไกลเดี๋ยวก่อน ไม่ต้องสนใจหรอก เดี๋ยวเราจะตัดไปช่วงที่เขาตอบแล้วกันนะครับผม เขาไม่ตอบสักที เล่นเอาชีวิตรอดรอก็ได้ อยากรู้จริงๆเลยเวลาอัดคลิปนี่แม่งหายตลอด แต่เวลากูไม่ได้อัดคลิปนะ แม่งไม่หาย เป็นบรรลัยอะไรของผมเนี่ย มาโทษ อีกกี่ปีเขาจะตอบเนี่ย อยากจะทำคลิป skyblock แล้ว เดี๋ยวรีวิว map เองก็ได้วะ โอเคครับผม สวัสดี วันนี้เราจะมา รีวิว map บ้านนะครับผม ที่ผมไปเจอใน YouTube หรือแอปอะไรก็ไม่รู้แหละ ผมจำไม่ได้ แอปที่มันเขียนว่าแอป add-on อะ ของ Minecraft อะ เฮ้ย บ้านเขาสวยดีว่ะ ก็ผมจะมารีวิว บ้านนะครับผม ทำไมเขาทำบ้านสวยขนาดนี้ โคตรเจ๋งเลยดู อ๋อ อย่างเท่ เราจะมาเก็บ อะไรวะ เราจะมาใช้ add-on ตัวช่วยนะครับผม ในการ เก็บมุมกล้อง ในการถ่าย cutscene เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่มันเขาทำแบบนี้ แล้วภาพมันอย่างสวยเลยทำช้าๆปุ๊บ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำเป็น cutscene แล้วกัน ไปเริ่มกันเลยครับผม นี่มันกลายเป็นแบบนี้แล้วเหรอ โอ้โห จะทำเก็บ cutscene ก็ไม่ได้นะ ทำอะไรมันก็ไม่ประสบความสำเร็จเลย และตอนนี้ก็ทำอะไรแก้เบื่อแก้เซ็งไป เขาก็ยังไม่มีกระแสตอบรับมา โอ้ my god โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ แค่ดูสิครับ มันไม่มี cutscene ให้ทำอ่ะ มันกลายเป็นแบบนี้แล้วอะโอ้ทุบไหม